ไฮไลท์บันเทิงเวิร์คพอยท์ เรื่องนั้นก็อยากดูอะเรื่องนี้ก็น่าดูอะทำไมละครเวิร์คพอยท์น่าดูทุกเรื่องเลย มัดรวมกันเลยได้ไหมเอ่ย สวัสดีคุณผู้ดูค่ะ วันนี้ไฮไลท์บันเทิงเวิร์คพอยท์อยากให้คุณผู้ดูมาช่วยกันตัดสินหน่อยค่ะ ว่าเรื่องไหนเด็ดกว่ากัน เพราะตอนนี้เลือกไม่ได้จริงๆ ไหนไหนไหนคุณซุปตาตัวพ่อตัวแม่ลองมาตั้งแผงขายของกันหน่อยจ้าอะเริ่ม เจอพี่แซมยุรนันท์สุดหล่อไหนคุณพี่ขายของมาค่ะน้องพร้อมมาก
แซมยุรนันท์นะครับจากนางทาสหัวทองครับ เทียบดูแล้วทั้ง 6 เรื่องเนี่ยผมว่าเรื่องนี้มันคือไม่รู้ละเห็นบทตั้งแต่ตอนแรกที่ส่งมารับเล่นเลย คิดได้ไงอ่ะ อยู่ๆโทรศัพท์มือถือลั่นพัวกลับไปที่รัชกาลที่ 5 แต่มือถือใช้ได้ครับแบบโอ้โหคือมันจะทำอะไรก็ได้ในยุคนั้นที่แบบว่ามันไม่สามารถทำได้แต่มันทำได้อ่ะ
ก็อยากให้ทำใจ ว่าละครเรื่องคุณอาจจะต้องไปทำการ PR ดีๆอ่ะ เพราะเจอเรื่องผมต้นปีไปเนี่ยคือที่เหลือนี่คืออาจจะแบบโอ้โหไม่ขนาดนี้เลยวันนี้อะไรเงี้ย
ไปพูดว่า ดีกว่าเรื่องอื่นยังไงผมไม่พูดดีกว่าเพราะว่ามันก็ช่องเดียวกันนะมันก็อยู่แล้วแต่ว่า เป็นว่าดูของผมแล้วครบรสกว่าแค่นี้ดีกว่าใครคิดที่จะทำไม่ดีอยู่ถ้าดูเรื่องนี้แล้วคุณอาจจะล้มเลิกความคิดนี้ก็ได้สุดท้ายบั้นปลายของคนที่ทำไม่ดีแล้วมันจะจบไม่สวยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันตื่นเต้นที่สุดเลยนะคือผมเป็นพระเอก เรื่องนี้ผมเป็นพระเอกนะครับขอบคุณ Workpoint มาก
ฝากไปถึงนักแสดงนะครับผู้ใหญ่ลีศรีบานเย็นนะครับเป็นยังไงฮะเห็น teaser ละครรถไฟเรือเมล์ลิเกตลกแล้วเนี่ยยังกล้าสู้อยู่ไหมครับถ้ามีอะไรดีไหนลองมาเล่าให้ฟังหน่อยสิครับ
ก็ดูจากหน้าจียอนสิคะก็คือจียอนก็เล่นเป็นผักกาดนะคะซึ่งผักกาดเป็นคนที่สวยที่สุดแซ่บที่สุดในหมู่บ้านค่ะก็ไม่รู้ว่าเรื่องของพี่โอบอะค่ะนางทาสหัวทอง มันจะสู้ ผู้ใหญ่หลีสีบันเย็นได้ไหมนะ
จุดเด่นจะเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากผมและผมและผมเท่านั้นมันหน้าหนึ่ง <laughs> ไม่ใช่ก็คือน่าจะเป็นเรื่องบทแหละครับ คือเรื่องนี้มันจะเป็นเหมือน romantic comedy เนาะทุกคนก็จะคิดว่าเออมันสนุกมันคงสนุกไปตลอดทำให้คนหัวเราะตลอด แต่ที่ไหนได้ทุกคน จะโดนหักหลังครับ
เหตุผลนะคะที่ทุกคนต้องมาดูละครเรื่องนางนาคสะใภ้พระโขนงนะคะ เพราะว่าเป็นละครนางนาคค่ะที่เป็นเวอร์ชันใหม่ แบบใหม่แบบสับเราว่ามันมีกิมมิคเป็นเวอร์ชันที่น่าสนใจมาก แล้วก็สนุกค่ะครบรสเราไม่ได้มีเรื่องเศร้าอย่างเดียว เรามีเรื่องโรแมนติกน่ารักกุ้งกิ้งเฮฮาตลกมีทุกอย่างครบรสจริง ๆ ค่ะ ละครเรื่องนี้อยากให้ดูกัน
เวลาความสุขเวลา happy เวลา family 1 ทุ่มตรงทุกวันจันทร์ถึงพุธกับละครเวิร์กพอยต์ครับ